วันนี้เป็นวัน สุดท้าย ที่พวกเธอทั้งหลาย ได้มา อยู่ รับการอบรม ธรรมปฏิบัติ คำว่า ธรรมปฏิบัติ หมายเอาการมาศึกษา มาทำความเข้าใจ ในหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสสอนไว้ เรียกว่า พระปริยัติธรรม แล้ว ปฏิบัติตาม พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่าปฏิบัติพระสัทธรรม เมื่อปฏิบัติแล้วได้ผลดี ผลดีในเบื้องต้น แต่เป็นเบื้องสูง คือปัญญาอันเห็นชอบ เห็นแจ้งชัด ว่าทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตมีอย่างไร ก็เลือกประพฤติปฏิบัติไปแต่ในทางเจริญ หรือเรียกว่าในทางที่เป็นคุณความดี ก็ย่อมได้รับผลดีในชีวิต และก็เรียนรู้ว่าความประพฤติปฏิบัติอย่างไรไม่ดี นำไปสู่ความเสื่อม เป็นโทษ เป็นความทุกข์เดือดร้อน ก็งดเว้นไม่ปฏิบัติ เคยปฏิบัติแล้วก็เลิกละเสีย เมื่อเราไม่สร้างเหตุปัจจัย ที่เป็นบาปอกุศล ก็ย่อมไม่ได้รับผล ที่เป็นความทุกข์เดือดร้อน นี่ ชื่อว่าธรรมะปฏิบัติ ขอให้ทุกท่าน พึงเข้าใจว่า คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้น เป็นหนึ่งไม่มีสอง คือพระองค์ตรัสอย่างไร สอนอย่างไร ใครประพฤติตามคำแนะนำสั่งสอน ของพระองค์แล้วได้รับผลดีเสมอไป ใครไม่เชื่อฟัง ไม่ปฏิบัติตาม แล้ว และกลับไปประพฤติปฏิบัติ ที่ไม่ใช่เป็นคุณความดี แต่เป็นความชั่วหรือบาปอกุศล เพราะความโง่ ความหลงไม่รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง ย่อมได้รับผลเป็นโทษ เป็นความทุกข์เดือดร้อนไปตามกรรม ที่ตนเองกระทำได้รับผลอย่างไร พวกเธอทั้งหลาย พึงทราบความเป็นมา ของข้อปฏิบัติ ที่ดี และที่ไม่ดี ที่พระพุทธเจ้าทรงนำมาสอน เบื้องต้นให้เธอตั้งใจให้ดีก่อน หลวงตาสอนว่า มาเป็นลูกหลานหลวงตานี่ ต้องฝึก ความเรียบร้อยทางกาย แล้วจะได้ มีทั้งกายทั้งวาจาและทั้งใจที่สงบ และเรียบร้อยดีไม่มีโทษตั้งใจฟังกันตรงนี้ก่อน เบื้องต้น หลวงตาเคยบอกยังไง อยากจะเป็นเจนเทิลแมน นั่งยังไง นั่งตัวตรง แล้วถ้าฝรั่งเขาเรียก attention ตั้งใจฟัง เข้าใจไหมถึงจะได้ความรู้ ถ้าเธอไม่ตั้งใจฟังไม่ได้ความรู้ แล้วที่นั่งหัวห้อยหัวตกนะเป็นคนขี้เกียจ เป็นคนจิตใจขุ่นมัวไม่กระปรี้กระเปร่า เพราะฉะนั้นก่อนอื่นทำใจให้ตื่น ปลอดโปร่งกระปรี้กระเปร่า ฝึกอย่างนี้ จึงให้ฝึกสมาธิ จะได้เรียนหนังสือเก่งๆแล้วปรับปรุงบุคลิกของตนบางคนนี่นั่งอ้อแอปวกเปียก อย่างนี้ถ้าติดนิสัยไปถึงโตแล้ว ชีวิตลำบาก สำเร็จ กิจการงานได้ยาก เพราะไม่เข้มแข็ง ถ้ามาเป็นลูกหลานหลวงตาแล้วต้องเข้มแข็ง จำไว้นะ เอาล่ะทีนี้หลวงตาจะเล่าให้ฟัง สั้นๆตั้งใจฟังให้ดี พระพุทธเจ้าของเรา ก่อนแต่จะ มาเกิดในภพชาติสุดท้าย ได้บำเพ็ญบุญบารมีคุณความดีอย่างยิ่งยวด มาแล้วถึง4อสงไขยกับแสนกัป คุณความดีที่บำเพ็ญมานั้นมี10อย่าง 1คุณความดีด้วยการบริจาคหรือการให้การเสียสละ เรียกว่าทานบารมี คุณความดีด้วยการรักษากายวาจาให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษ เรียกว่าศีลบารมี การออกบวช หรือประพฤติพรหมจรรย์ ละเว้นจากกิเลสกาม เรียกว่าเนกขัมมะบารมี การเห็นแจ้งรู้แจ้ง สภาวะของธรรมชาติตามที่เป็นจริง ด้วยการศึกษาค้นคว้า ตามแบบหรือแนวทางวิทยาศาสตร์ ชื่อว่าปัญญาบารมี ประกอบด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวดชื่อว่าวิริยะบารมี มีความอดทน อดกลั้น ต่อความยากลำบากในการกระทำคุณความดีเรียกว่าขันติบารมี มีความจริงใจ เรียกว่าสัจจะบารมี มีความตั้งใจมั่นจะทำอะไรที่ดีแล้วต้องให้สำเร็จ เรียกว่าอธิษฐานบารมี แล้ว มีความเห็นอกเห็นใจสัตว์โลกอื่นทั้งหลายปรารถนาให้เขามีความสุขและพ้นทุกข์ ชื่อว่าเมตตาบารมี รวมทั้งกรุณาบารมี และถ้าว่า เห็นสัตว์โลกใดถึงซึ่งความวิบัติอันเราช่วยอะไรไม่ได้ ช่วยเต็มที่แล้วช่วยไม่ได้วางเฉยเรียกว่าอุเบกขาบารมี10ประการนี้ พระพุทธเจ้าของเราในอดีตชาติ เรียกว่าพระโพธิสัตว์ ได้ประกอบบำเพ็ญมามาก ถึง4อสงไขยกับแสนกัป หลวงตาเล่าลัดตัดความมาถึงพระชาติสุดท้าย ซึ่งบุญบารมีคือคุณความดีอย่างยิ่งยวดเนี่ย ได้บำเพ็ญได้กระทำมาแล้วเต็มถึง3ระดับ คุณความดีระดับธรรมดาเรียกว่าบุญกุศล แก่กล้าขึ้นไปเรียกว่าบารมี แก่กล้าขึ้นไปเรียกอุปบารมีแก่กล้าขึ้นไปเรียกปรมัตถบารมี เต็มส่วน ยกตัวอย่างเช่นว่าเราเสียสละ สิ่งของ ทรัพย์สินให้คนอื่นบ้างนี่เป็นคุณความดีระดับธรรมดา แก่กล้า ขึ้นไปถึงกล้าเสียสละของรักของหวงแหน นี่เป็นทานบารมี กล้าเสียสละความสุขส่วนตัว ไปถึงข้าทาสบริวาร นั่นทานอุปบารมี และรวมทั้งการเสียสละเลือดเนื้อเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น และถึงขั้น กล้าเสียสละ ชีวิตของตน แม้บุตรภรรยาที่รักของตนดุจดวงใจก็สละได้นั่นเป็นทานปรมัตถบารมี คุณความดีที่แก่กล้าอย่างนี้ พระพุทธองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาแล้ว4อสงไขยกแสนกัปครบ10อย่างเรียกว่าบารมี10ทัศ 3ระดับก็เป็น30ทัศ จึงเป็นผลมาส่งพระองค์ให้ บรรลุ คุณธรรมเป็นพระพุทธเจ้าในพระชาติสุดท้าย ในพระชาติสุดท้าย หลวงตาได้กล่าวแล้วว่า พระองค์ได้ มาเกิดเป็นพระราชโอรส ของพระเจ้าสุทโธทนะผู้ครองกรุงกบิลพัส กับพระนางสิริมหามายา เมื่อเจริญวัยขึ้น แล้ว พราหมณ์ ที่มีวิชา ได้พยากรณ์ว่ามหาบุรุษ หรือเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย ถ้าออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ถ้าอยู่ในทางโลกจะได้เป็นพระมหาจักรพรรดิ แต่พระองค์ แม้ จะเป็นรัชทายาท พร้อมที่จะรับราชบัลลังก์ ด้วยบุญบารมีเตือน จึงเสด็จออกบวช เมื่ออายุ29พระพรรษา หลวงตาได้เล่าให้เธอฟังแล้ว ว่าชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะนั้นความสุข มากมาย นับประมาณไม่ได้ เล่าให้ฟังแล้วเมื่อวานนี้แต่ทรงเสียสละ ไปเพื่อบำเพ็ญ แสวงหาคุณความดีอย่างยิ่งใหญ่ คือความตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ในวัน เพ็ญเดือนวิสาขะนับถอยหลังไป ขณะนี้จากเดี๋ยวนี้ 2,590 ปี 2,590 ปีนะนับจากนี้ไป คืนวันเพ็ญเดือนวิสาขะพระมหาบุรุษของเรานั้น ประทับนั่งใต้ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นโพธิ์ แล้วทรงเจริญฌานสมาบัติ ถึงจตุตถฌาน ฌานที่สี่ เพื่อให้ใจบริสุทธิ์ผ่องใส พระมหาบุรุษหรือพระมหาโพธิสัตว์เจ้าของเรา ได้ทรงน้อมไปเพื่อ ปุพเพนิวาสานุสติญาณนี่เป็นภาษาพระ ภาษาชาวบ้านเราธรรมดาเรียกว่าระลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าของเราระลึกชาติได้นับภพนับชาติไม่ถ้วน เห็นสัตว์โลกทั้งหลาย เห็นสัตว์โลกทั้งหลาย เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารจักรตายแล้วก็เกิดตายแล้วก็เกิด อย่างนี้ ทรงสงสัยว่าทำไมสัตว์โลกมันเป็นอย่างนี้ ในยามกลางแห่งราตรีกลางดึก เจริญฌานสมาบัติอีก แล้วระลึกไปข้างหน้า เรียกว่าจุตูปาติญาณ ตรงนี้แหละ ทรงเห็น ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมดี ได้รับผลดี ใครทำกรรมชั่ว หรือบาปอกุศล ได้รับผลชั่วหรือเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน นี่แหละ เอาง่ายๆเท่านี้ก่อน เอาง่ายๆเท่านี้ก่อนว่า พระพุทธเจ้าของเรานั้นทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งมาก่อนแล้ว ว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ใครทำกรรมดีได้รับผลดีใครทำกรรมชั่วได้รับผลชั่ว ยกตัวอย่างนะ คนประพฤติผิดศีลต่อไปนี้ เจตนาฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เจตนากบฏคดโกง หรือประกอบอาชีพ โดยมิชอบธรรมเช่น ผลิต จำหน่ายจ่ายแจก สิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท นี่เรียกว่าประกอบมิจฉาอาชีวะ ประพฤติผิดในกาม หรือหมกมุ่น สัมสอนในกาม นี่ แล้วอีกข้อหนึ่ง โป้ปดมดเท็จเรื่องไม่จริงเอาไปพูดว่าจริง ดังนี้เป็นต้น และข้อ5เสพสิ่งเสพติดมึนเมาให้โทษเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ทั้ง5ประการนี้ เรียกว่าประพฤติผิดศีล เป็นความชั่วเป็นบาปอกุศล และยังมีความประพฤติปฏิบัติไม่ดีอื่นๆอีกเรียกว่าอบายมุข แปลว่าปากทางแห่งความฉิบหาย เช่น เป็นนักเลงยาเสพติด หรือนักเลงสุรายาเสพติด เป็นนักเลงผู้หญิงผู้หญิงเป็นนักเลงผู้ชาย หมกมุ่นสัมสอนในกิเลสกาม เป็นนักเลงการพนัน ติดเที่ยวกลางคืนเป็นต้น อย่างนี้กระทำบ่อยๆเข้า มาก น้อยเพียงไร ได้รับผลเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนมากเพียงนั้น ก่อนตาย เอาฟังให้ดีนะ คนเราก่อนตายมันเป็นอย่างนี้ ก่อนตายเนี่ยทำกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม ตลอดชีวิตเราเนี่ยมันบันทึกไว้ในจิตสันดาน เหมือนเทปมันบันทึกไว้อย่างนั้นแหละ ก่อนตายในจิตมันตกศูนย์ จิตมันมาอยู่ตรงศูนย์กลางกายนี่ เพราะฉะนั้นภาพ ของกรรมดีหรือกรรมชั่วที่เคยทำไว้ มันเหมือนเพลเทปกลับ มันจะแสดงออกมาเรียกว่ากรรมนิมิตอารมณ์ ใครเคยทำกรรมดีก็จะเห็นคุณความดีของตน ใครทำกรรมชั่วก็จะเห็นกรรมชั่วของตนเช่นบางคนฆ่าสัตว์ตัดชีวิตฆ่าหมูมามากอย่างนี้ ก่อนตายจะเห็นอาวุธยุทธภัณฑ์ที่ใช้ฆ่าหมู บางคนก็เพ้อ ร้องเสียงเหมือนหมูก็มี แต่คนทำคุณความดีอยู่ในศีลในธรรม ก็จะเห็นความดีของตนจิตใจก็จะสบาย และบางคน เห็นคตินิมิตอารมณ์คือเห็น ที่ที่จะไปเกิด เช่นคนทำความดีมากๆเห็น <coughs> ภาพของปราสาทราชมณเฑียร ที่เป็นทองคำบ้าง ใสเป็นแก้วบ้างอย่างนี้ไปเกิดเป็นเทวดา ถ้าว่าเห็นในระดับตึกรามบ้านช่อง อย่างนี้มีโอกาสไปเกิดเป็นลูกท้าวพระยามหากษัตริย์ อย่างนี้เป็นต้น นี่หรือถ้าเห็นคตินิมิตอารมณ์บางคนเห็นไฟไหม้ ไฟไหม้วับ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 อยู่เนี่ยร้อนทุรนทุรายคนจะตายบางคนเพ้อ ร้อนทุรนทุราย นี่ กรรมชั่วเผาผลาญตายไปแล้วไปเกิดเป็นสัตว์นรก ดังนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นมันจะเกิดกับทุกคน ไม่มีใครบังคับบัญชาได้เป็นไปด้วยอำนาจของกรรม นี่แหละทีนี้ไอ้จิตดวงสุดท้ายก่อนจะดับเนี่ย มันรับกรรมอะไร ถ้ารับกรรมดี กรรมดีนั้นแหละปรุงแต่งให้ไปเกิด ในที่ที่ดี เช่นเป็นมนุษย์ที่ดีหรือไปเกิดในเทวโลกเป็นเทพบุตรเทพธิดา แต่ถ้ากรรมไม่ดี จิตดวงสุดท้ายรับกรรมไม่ดีนั้น แล้วปรุงแต่ง ให้ไปเกิดในสุคติภพไปเกิดเป็นเปรตบ้าง สัตว์นรกบ้าง อสุรกายบ้าง สัตว์เดรัจฉานบ้างตามกรรม นี่ ไม่มีใครบังคับบัญชาได้ ไม่มีใครช่วยใครได้ ตายแล้วก็ไปเกิดตามนั้น ที่หลวงตาพูดนี่ ไม่ใช่พูดเฉพาะตามคัมภีร์นะ ตามประวัติที่พระพุทธเจ้า ก่อนจะตรัสรู้น่ะ ทรงเห็นมาหมดแล้วนรกสวรรค์ไปถึงนิพพาน จึงรู้ว่าใครทำดีได้ดีใครทำชั่วได้ชั่ว ทุกคนสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมเพราะฉะนั้น ทุกคน เมื่อมาตั้งใจศึกษา หลักธรรมของพระพุทธเจ้า ที่ทรงสั่งสอนว่า ให้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในคุณความดี ให้เลิกละงดเว้นความประพฤติปฏิบัติ ที่เป็นบาปอกุศล คือเป็นความไม่ดี และชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เจริญปัญญาเห็นแจ้งรู้แจ้งทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริง รู้บาปบุญคุณโทษตามที่เป็นจริง แล้วดำเนินชีวิตไปแต่ในทางที่ดีที่ชอบ เป็นทางที่จะนำไปสู่ความเจริญและสันติสุข ไม่เป็นไปในทางที่เป็นบาปอกุศล เป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อน ชีวิตก็เจริญได้ทุกคน เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจหลักนี้ ขอทุกท่านไปตั้งใจศึกษาไปปฏิบัติ ให้มากขึ้น เพราะนี้ที่มานี้น้อยเหลือเกิน น้อยเหลือเกินแต่ว่าก็เป็น อุปนิสัยปัจจัยให้รู้คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อท่านทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนี้ หลวงตา ในสุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลคุ้มครอง นักเรียนครูอาจารย์ ทุกท่าน จงปราศจากความทุกข์โศกโรคภัย สัพพะอันตรายและอุปัตตวันตรายทั้งปวง จงเจริญรุ่งเรืองในพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปราศจากอุปสรรคในการดำเนินชีวิตโดยชอบ และจงสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ครูอาจารย์ก็ให้มีความเจริญในหน้าที่การงาน ขอจงมีแต่ความสุขมีความสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ ได้แก่ทรัพย์สมบัติบริวารสมบัติรูปสมบัติและคุณสมบัติ ถึงสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติมีมรรคสี่ผลสี่และนิพพานหนึ่งทุกท่านทุกคนตลอดกาลนานเทอญ